ขอให้มีคติว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราดูแลคนสามวัยให้ดี ขอให้วัยประสูติเด็กมีความมั่นคง วัยแห่งความตรัสรู้ มีหลักมีฐาน มีชีวิตที่งดงาม วัยปรินิพพานคือวัยผู้สูงอายุ ขอให้มีความมั่นใจ วันวิสาขบูชา เป็นวันพุทธเจ้าเสด็จมาเปิดโลก ที่มืด ด้วย อภิชฌาและ มี ความโลภโกรธหลงที่คุมอยู่ในจิตใจของมนุษย์ชนวนทำให้เกิดความ ขัดแย้งร้าวฉานความไม่สงบเกิดความโกลาหลพระพุทธเจ้าก็อุบัติขึ้น เพื่อจะโปรดชาวโลกให้ดวงตาเห็นธรรมเห็นแสงสว่าง เห็นทางเดินของชีวิตพระองค์ ทรงประสูติมีพระประสงค์ ตั้งแต่ พระองค์ประสูติออกมาจากครรภ์ของพุทธมารดาได้กล่าวคำอาสภิวาจาเหมือนสิ่งที่ชี้นำสร้างทางสร้างบันไดให้เราเดินก็คือหนึ่ง เราเป็นผู้เลิศที่สุด เราเป็นผู้ เจริญที่สุด เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ชี้นำและการันตีว่าพวกเราเป็นมนุษย์นะ ต้องประพฤติตน ให้เป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศที่สุดต้องปฏิบัติตน ให้เป็นผู้เจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ต้องเป็นผู้ประเสริฐในการพัฒนาตนด้วย หลักธรรมคำสอน นี่คือเป้าหมายหลักที่ชี้นำ สองตรัสรู้ ก็คือ เพื่อชี้นำให้เราเห็นว่าชีวิตคนเกิดขึ้นมาแล้ว ต้อง อยู่กับสังคมอยู่กับความเย็นความร้อน อยู่กับบัณฑิตอยู่กับพาล อยู่กับคนเจริญและคนเสื่อมคนพาลและบัณฑิต นั้นการตรัสรู้ของพระเจ้านั้นจึงเปิดคัมภีร์แห่งความดีคือคำสอน ให้เราทั้งหลายนั่นได้เดินทางข้ามดงพกหนาม ที่มาจากความแหลมคมของราคะโทสะโมหะ โลภโกรธหลง สิ่งเหล่านี้คืออาวุธ ของ มารเราเรียกกันอย่างนี้ แต่ขอให้เรานั้นได้ผ่านพ้นด้วยแสงสว่างแห่งธรรมพระองค์จะส่องทาง ให้เราเดินเดินทางนี้นะลูก เดินอย่างนี้นะลูกจึงจะปลอดภัยถึงบั้นปลายแห่งชีวิตก็คือพระนิพพาน ขอให้วัยปรินิพพานคือวัยของการสูงอายุของเรานั้น เป็นผู้ขาวสะอาดงาม ในประวัติ และความเป็นผู้ทรงคุณค่า ของกาลเวลาที่สะสม ในบุคคลผู้สูงอายุ วิสาขบูชาก็คือวันที่เราจะต้องพิจารณาดูแล และ ช่วยกันประคับประคอง คุณธรรมให้เกิดกับบุคคลสามวัย คือวัยประสูติวัยเด็ก วัยตรัสรู้ วัยคน กำลังทำการทำงาน วัยปรินิพพานก็คือวัยท่านผู้สูงอายุ สามวัยจากวันวาน จนถึงวันนี้และวันหน้า ขอให้มีคติว่าวันวิสาขบูชา เป็นวันที่เราดูแล คนสามวัยให้ดี วิสาขบูชาคือวัน take care คนสามวัย ขอให้วัยประสูติเด็กมีความมั่นคงที่จะเดินต่อไป สู่อนาคต วัยแห่งความตรัสรู้ วัยแห่งการทำการทำงาน ขอให้มีหลักมีฐาน มีชีวิตที่งดงาม วัยปรินิพพานคือวัยผู้สูงอายุ ขอให้มีความมั่นใจ ขอให้มีความมั่นใจในตระกูลวงในลูกหลาน และมีความมั่นใจในธรรมะที่เราปฏิบัติ มุ่งสู่แดนอันเป็นนิพพาน คือความสุขอันเป็นความทุกข์อันไม่เกิดไม่มีอีกแล้ว อันวันวิสาขบูชานั้น จึงเป็นวันมหามงคล เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันดวงตาเห็นธรรม เป็นวันที่เราเฉลิมฉลองดวงหทัยของพระเจ้าที่ประสูติ เป็นวันที่เรารับแสงสว่างแห่งการตรัสรู้ และเป็นวันที่เรารับแบบอย่างทางเดิน ของบุคคลผู้เจริญวัยผู้สูงอายุว่า เราจะปฏิบัติตนอย่างไร และขอให้บุคคลที่อยู่ในวัยประสูติและวัยตรัสรู้เห็นความสำคัญ ของบุคคลที่อยู่ใน วัยสูงอายุคือวัยปรินิพพานช่วยกันดูแล พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขอเราทั้งหลาย ทุกหมู่เหล่าทุกหมู่ชนทุกอาชีพ จงได้รับพรอย่างนี้ และก็ช่วยกันแผ่เมตตาให้แผ่นดิน และนำพรนี้ถวายองค์พระเจ้าแผ่นดิน พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ และพสกนิกรของพระองค์ทั้งประเทศ จงได้รับพรวันวิสาขบูชา จากแดนพุทธภูมิ คือแดนประสูติตรัสรู้พระนิพพาน ในโอกาสอันเป็นความมหาศาลแห่งโชคด้วยกันทุกท่านเทอญ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผับตำรวจได้ผู้เสียหายโผล่แฉ